เอา หลังจากที่เราล้างเรียบร้อยแล้วนะครับผม เราก็มาคั่วนะครับผมสำหรับการคั่วนี่ก็มีวิธีคือเราคั่วให้กรอบๆนะครับผมคือคั่วไฟค่อยๆนะครับผม คั่วให้จนสุกได้ที่แล้วครับกรอบๆได้ที่ไปเลย มื้อนี้ก็มีเมนูมานำเสนอคือเก่าแล้วเนาะครับผมเนาะ ป่นกิโป่มนะครับผม ก็เป็นเมนูบ้านๆเนาะครับผมทางภาคอีสาน นะครับผมเป็นเมนูยอดฮิตเลยนะครับผม ป่นกิโป่มนะครับผม
ว้าวมาพอ FC ตัวนี้
หลังจากที่เรากลนมาแล้วเราก็มาล้างทำความสะอาดใส่ขี้เรียบร้อยนะครับผม
ไอ้สวัสดีครับไอ้
โอ้สวัสดีสวัสดีโอ้
ครับ
FC ช่อง หยังก่อนอะไรฮะช่องหยังก่อน
โอ้ใช่ครับเพื่อนครับใช่ครับเพื่อนครับฝากจองหน่อยๆด้วยครับ
ช่ององค์ชัยพาเพลินนะครับผมมาพ้อกันพอดีโอ้มันจักล่มอย่างเนาะพัดมาพ้อกันเนาะครับผม พอดีกับกำลังเฮ็ดเมนูพอดีนะครับผม เจ้าของช่ององค์ชัยพาเพลินก็มาพ้อกันพอดีนะครับผม เอาก็ขัวไปก่อนนะครับผมขัวให้สุกๆนะครับผม กำลังเริ่มหอมแล้วนะครับผม เอาตอนนี้เขาก็ขัวขี้โป่มสุกจนได้ที่แล้วนะครับผมพร้อมที่สิตำป่นแล้วนะครับผมหลังจากนั้นเขาก็ปิดแก๊สนะครับผมเอาขี้โป่มลงมาตำได้เลยนะครับผม ก่อนอื่นนะครับผม พอเขาขัวเสร็จแล้วเขามาเก็บขาตัวนี้มันออกก่อนนะครับผม ขาดีดมันนะครับผมซึ่งเป็นน้ำๆนี่นะครับผม เขาหักออกก่อนนะครับผม เอา ช่วงที่เขา ขัวขี้โป่มไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม ช่วงเวลาว่างเขาก็มาตั้งข้างหม้อ น้ำปลาแดกไว้นะครับผม ตัววัตถุข้นนะครับผมข้างหม้อปลาแดกเรียบร้อยแล้วเขาก็มาตำ พริกซะก่อนนะครับผม ตำพริกให้มันได้ที่ก่อนนะครับผม เอาหลังจากเขาตำพริกเรียบร้อยแล้วเขาก็ใส่ กิโป่มลงไปเลยนะครับผมตำกิโป่มซะก่อนนะครับผม เพื่อว่าตำกิโป่มให้ละเอียดดีๆซะก่อนนะครับผม กิโป่มกับไปกวนมาบางเสาอยู่นะครับผม <laughs> เดี๋ยวไปมาจาก10 กว่าตัวเนี่ยแหละครับ ช่วงนี้จะเป็นช่วง กิโป่มขึ้นมาห้องนะครับผมทางอีสานจะหลายๆนะครับผมกิโป่มนี่ ก็ตำจนละเอียดพุ่นแล้วเนาะครับผม กิโป่มเพราะว่าถ้าเราตำบ่ละเอียดเดี๋ยวขาสิไปติดคอนะครับผม มื้อนี้ก็ได้น้องชายมาเฮ็ดซอยนะครับผม <laughs> น้องชายนะครับผม อาจารย์เอกนะครับผม อาจารย์เอกพจน์นะครับผม เอาหลังจากตำจิโป่มแหลกได้ที่แล้วก็ใส่หอมลงไปนะครับผม หัวหอมแดงที่เราคั่วพร้อมกันนะครับผม หรือบางคนก็มักใส่หรือบ่มักใส่ก็ได้ตามใจชอบนะครับผม หลังจากที่เราตำนี่เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็พักไว้นะครับเราก็รอน้ำปลาแดกสุกก่อนนะครับผม ตอนนี้น้ำปลาแดกเราก็กำลังฟดรวงๆอยู่นะครับผม ถ่ายอีกแป๊บหนึ่งนะครับผมเพื่อว่าให้น้ำมันบกลงจักหน่อย แล้วรสชาติน้ำปลาแดกเขามันสิเข้มข้นนะครับผม ตอนนี้มันยังหลายอยู่นิดนึงนะครับผมน้ำ นะครับผม ตอนนี้น้ำปลาแดกเขาก็ได้ที่แล้วนะครับผม มักหน่อยมักหลายก็ใส่เลยนะครับผมคนเลยนะครับผม
เอาตอนนี้บ่
ตอนนี้เราก็นี่เราก็แม่น
จิโป่ม
ใส่น้ำปลาแดกลงไปเลยนะครับผมมักหน่อยมักหลายก็ใส่ลงไปนะครับผม
ใส่ดีกว่านั่นแหละ
อยากบอกได้นะครับว่าตอนนี้น้ำปลาแดกหอมห่วยๆนะครับผมโอ้อยากให้ท่านผู้ชมได้กินน้ำด้วยนะครับ <laughs> หอมอีหลีครับผม เป็นป่นจิโป่มนะครับผม เป็นเมนูบ้านๆจากทางอีสานนะครับผม เอา สำหรับวิดีโอนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับผม ถ้าใครมักใครชอบก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อครับผมเพื่อเป็นกำลังใจได้เฮ็ดคลิปต่อไปนะครับผม พอเราใส่แล้วเราก็ปรุงตามใจชอบแล้วครับผม เอา เจอกันคลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ